สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rural Farm ฮะอยู่กับผมนิกเหมือนเดิมฮะแต่วันนี้ไม่ได้อยู่ที่ Rural Farm นะอยู่นครสวรรค์เพราะว่าเป็นแหล่งที่ปลายักษ์เยอะที่สุดนี่ ดูเอานะต้องถังสีเท่านั้นนะครับปลายักษ์ <laughs> วันนี้อยู่กับพี่โชคนะครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้พี่โชคแนะนำตัว ก็พี่โชคทำปลายักษ์นะครับ เป็นหลักเลยเนาะ
ครับผม ก็ปลาเล็กก็มีปลาเล็กก็มี
ก็ ปลาเล็กก็มีแต่ส่วนใหญ่ที่ถนัดคือพี่โชคนี่ดีดปลายักษ์
ปลาเล็กก็มี ปลายักษ์
เดี๋ยววันนี้ให้พี่โชคเดิน แนะนำดีกว่าสำหรับคนที่สนใจปลายักษ์จริงๆคลิปฟาร์มปลายักษ์กับผมขนาดผม search ใน YouTube เองก็ไม่ค่อยมีแบบละเอียดอะไรเท่าไหร่มีน้อยมากมีแค่ไม่ถึง5คลิปที่ไล่ดูเดี๋ยววันนี้คลิปผมนะฮะจะให้พี่โชคนะครับแนะนำทั้งวิธีการเลี้ยงดูแลนะปลาตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ต้องเลี้ยงมาอย่างไงนะครับยากกว่าปลาเล็กหรือว่าง่ายกว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้นะครับผม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นถังสีที่
หนังสือ
ปลาขึ้นฟอร์มแล้วเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ขึ้นฟอร์มแล้วพอปลาได้สักประมาณ ประมาณ2 เดือนครึ่งเริ่มมีสีมาอย่างสายพันธุ์เนี้ย สายพันธุ์เนี้ย
เดี๋ยวให้พี่โชคตักให้ดู
สายพันธุ์นี้มันก็จะเป็น จะเป็น โม่จะเป็นนีโม่ จะเป็นสายพันธุ์นีโม่ผสมแกเล็กซี่มันก็จะออกมาสีประมาณนี้ไซส์นี้ก็จะประมาณ
สวยมากทุกคนเนี่ย
ใกล้จับได้แล้วประมาณ 2.5 แล้วเฉพาะ body นะ
เฉพาะ body 2.5
น่าจะ 2.5 ไปแล้วตอนเนี้ย
คือปลาเล็กที่เราเลี้ยงทุกคนเราไซส์มาตรฐานเราอยู่ 1.5 1.5 อันนี้ไซส์ใกล้จะได้นะ 2.5 เท่าตัวแล้ว
2.5
<laughs> เท่าตัวแล้วคิดดูว่ามันใหญ่กว่าแค่ไหน
เนี่ย ใกล้จับได้แล้วพวกเนี้ยชุดพวกนี้นะครับ
ยักษ์
ใกล้จับได้แล้ว
อันนี้ผมอยู่นครสวรรค์ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะทุกคนจะดูปลาดิ
นี่ครับ นี่เครื่องหาง ดูเครื่องหาง
เบลเริ่ม ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราค่อยวิธีการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยนั่นค่อยดูกันทุกคนเดี๋ยวให้พี่โชคพาเดินดูปลาก่อนดีกว่า
พาเดินดูก่อน
ดูสังเกตว่า เราต้องใช้เป็นถังใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมพี่โชค
ถังใหญ่ครับเป็นถัง20 ลิตรเนี่ย ถังสี20 ลิตร
เดี๋ยวให้พี่โชคบอกข้อดีของถังใหญ่หน่อยถังเล็กสามารถโตได้ไหมครับ
ถังเล็กก็สามารถโตได้แต่ว่ามันก็ต้องถ่ายน้ำเยอะหน่อย
ปลายักษ์
ต้องถ่ายบ่อยหน่อยแต่อย่างถังสีอย่างเงี้ย สองน้ำก็ไซส์ก็บึบแล้ว
คุมแล้วใหญ่
น้ำเดียวนี่มันก็ขึ้นมาเยอะแล้ว
ก็คืออย่างนี้ครับทุกคนคือถังใหญ่เนี่ยเราจะ เขาเรียกว่าไง ได้พื้นที่ในการขับไซส์มันใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ส่วนถังเล็กก็คือเราต้องเปลี่ยนเป็นใช้น้ำในการขับไซส์ก็คือ
ใช่
ต้องเปลี่ยนบ่อยมาก
เปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนบ่อย
อาจต้องเรียกว่าทุกอาทิตย์อย่างนี้
ใช่มันไม่ทันใจถ้าอย่างนี้มัน
ใช่
อยู่ได้นานกว่าแล้วแค่สองน้ำนี่มันก็ใหญ่แล้วบึบ
ก็เลยต้องเป็นถังสีอัน
ใช่
นี้ผมก็เอามาศึกษาพร้อมเพื่อนๆเลยนะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะผมเคยทำคลิปแต่เจ้าซันนี่แมรี่ไปใช่ไหมตอนนั้นไม่มีความรู้เลยวันนี้มาลุยเต็มที่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวที่ฟาร์มต้องทำปลายักษ์ นี่มาหาพ่อแม่พันธุ์ด้วยใหญ่ๆนี่มาดูนี่
นะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นเหลืองนี่ไง
มีเหลืองครับ
เนี่ยมีเหลืองใช่ไหมใหญ่บึ้ม
นี่ไซส์เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ก็เนี่ย 2.5 แล้ว body ก็ 2.5 แล้ว
อันนี้ก็ส่วนใหญ่ไซส์นี้ก็เป็นไซส์ที่เขาจับขึ้นมาขายกันใช่ไหมครับ
เครื่องเขา ใช่ครับถ้าช่วงปลาวิ่งวิ่งอะไซส์นี้ไปเลยเนี่ย จับละไซส์เนี้ยไปหมด
อันนี้คือไซส์มาตรฐานแต่ว่าถ้าให้ดีจะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ก็สัก 2.7 ไซส์ 2.7 อะไรเงี้ย
ตลาดนี่ เป็นตลาดนอกใช่ไหมครับ
ตลาดต่างชาติตลาดต่างชาตินี่
ตลาดต่างชาติทุกคน
ชอบมากปลายักษ์
เนี่ยผมจะมามัดปลายักษ์แล้วเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมเอากลับบ้านแล้วเนี่ยผมชอบเลยตัวเนี้ย
<laughs> สวยสวยตัวนี้
สวยมากนี่อันนี้เราเอาไปเลี้ยงให้มันใหญ่อีกยิ่งสวยใช่ไหมโอ้โหด้วย
ใช่ใหญ่ใหญ่อีกได้แล้วเครื่องมันจะใหญ่กว่านี้ถ้ายิ่งไปขึ้นไปฟอร์มโหลนะ
ทุกคนดูดิ สุดยอด
ไปฟอร์มโหลใหญ่ๆเนี่ยสวยมาก
โอ้โห นี่ เดี๋ยวผมจะอยู่นครสวรรค์สักเดือนนึงอะทุกคนเพราะมีหลายฟาร์มมาก <laughs> เดี๋ยวต้องให้พี่โชคเป็นไกด์ให้ละ บุกฟาร์มนู้นฟาร์มนี้โอ้แต่ว่าสวยจริงทุกคนสวยไม่แพ้ปลาเล็กอะ
สวย อันนี้ติดกาแล็กซี่หน่อยเนี่ยมันจะสวย
นี่ทุกคน กาแล็กซี่ดำแดงน้ำเงิน อันนี้ก็ประมาณ 2.5 ตัวเท่าๆกันเนาะ
ใช่อันนี้น่าจะเกิน 2.5 เลยตัวนี้ครับ
เกินแล้วนะโอ้โห
เนี่ย
ใหญ่มาก
เบิ่มสวยสีเข้มดีจัง ถ้าได้ไปฟอร์มซะหน่อยนะเครื่องเขามานะแจ๋วสวยเลย
สุดยอด
ตัวนี้
สวยงามมากทุกคน
สวยงาม
โอ้ candy อะไรที่ผมเดินดูแคนดง candy อะไรมีหมด
มีหมดครับ candy ไม่ว่าจะเป็นครอบอะไรมีหมดแต่ว่า
โอ้แต่ทุกคนสังเกตไหมน้ำนี่คือเป็นน้ำหมักทั้งนั้นเลยนะ
น้ำหมักนะ
อันนี้ก็ใส่เป็นใบหูกวางเนาะ น้ำหมักใบหูกวาง
หูกวางครับ
นี่พี่โชคตัวนี้สวยมาก candy นะสีหวานๆนะ
ก็เป็น candy หวานๆตัวนี้
เพื่อนๆน่าจะชอบกันเนี่ย สีออกชมพูชมพูหวานๆนะ
ดอกหวานหน่อย นี่มันอยู่ในถังสีขาวไง สีมันก็เลยไม่ค่อยขับเท่าไหร่แต่ถ้ามันได้ไปขึ้นโหลฟอร์มโหลไว้เครื่องมันจะขยายกว่านี้ มันจะสวยกว่านี้
ดูนะนี่ประมาณกี่ถังเนี่ย <laughs> โอ้โหต้องน่าจะเป็นพันนะทุกคน
ครับ
ถัง เดี๋ยวผมพาไปดูบ่อในอลังการนี่ทุกคนมาดูไซส์
นี่ ก็ออกเป็นหวานหน่อย
ดูปลายาวๆเลยอันคลิปแนวนี้เพื่อนๆชอบผมรู้รอกันมานานเนี่ย ถ่ายปลารัวๆ โอ้โห สวยมากไซส์ใหญ่ๆหลายตัว
ใหญ่ๆนี่ก็ออกเป็นแกนซี่
อันนี้ ที่ฟาร์มนี้กี่สายพันธุ์เนี่ย
ก็จะมีโม่คอปมี นิโม่คอปเปอร์มี นิโม่กาแล็กซี่ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละสายพันธุ์มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่มันวิ่งวิ่งอะนะ ที่ตลาดปลามันวิ่งวิ่ง
สงสัยอันนี้ไหมว่าใหญ่ขนาดนี้กินอาหารอะไร <laughs> แต่ถามพี่โชคดีกว่า
ก็เขาจะให้สองมื้อเช้าก็จะเป็นลูกไหล เช้าก็จะเป็นลูกไหลหยอดแล้วก็ตอนช่วงบ่ายอย่างเงี้ยเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยก็คือจะเริ่ม อาหารเม็ดและเป็นอาหารเม็ดเป็นอาหารกบไฮเกรด
ไฮเกรดแต่ตอนนี้ที่เขาใช้อะไรนะอีกอย่างหนึ่งคือดีไลท์ใช่ไหม
เม็ดเล็ก ดีไลท์ก็จะมีดีไลท์ยี่ห้อหนึ่ง
เขาบอกว่ามัน
ก็ใช้ได้
มีข้อ
โปรตีนสูงกว่า
ดีไลท์จะโปรตีนสูงกว่าแต่ว่า
สูงกว่า
สูงกว่าแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะไม่มันใช่ไหมพี่โชคใช่
ไม่มัน คือตอนนี้ไฮเกรดมันมาทำมาช่วงตอนแรกเลยก่อนที่มาปรับปรุงล่าสุดเนี่ยทำมาเม็ดใหญ่แล้วก็ มันจะมีความมันมากน้ำมันจะเสียไว
ใช่เดี๋ยวแล้วเรา
ถ้ายิ่งหว่านในบ่อนะจมหมดเพราะมันน้ำหนักมันเยอะมันจมแล้ว
อ๋อ
ปลากินไม่ทันมันก็จะไปนอนอยู่ก้นบ่อ
ครับก็เลยตอนนี้ที่ฟาร์มก็จะใช้เป็นตัวดีไลท์นะเม็ดจะเล็กๆหน่อย
เป็นมัน เป็นดีไลท์ เม็ดเล็กนะ
แต่ว่าก็คือวันหนึ่งอาหาร2มื้อนะปลายักษ์
สองมือ
นี่คือความเขาเรียกว่าไงภารกิจที่แบบต่างจากปลาเล็กแล้วปลาเล็กเรามื้อเดียวจบนะแต่นี้2มื้อนะ
ใช่ ใช่ครับ
เท่าที่สังเกตมาของพี่โชคนี่ไม่ได้เอาตัวเมียขึ้นมาไว้เนาะ
ไม่ได้ไว้ตัวเมียไม่ได้เอาขึ้นมาจะคัดเฉพาะเอาไว้เก็บไว้ทำเฉย ตัวเมียก็จะเอาคัดตัวเมียขึ้นมาแล้วก็ค่อยมาทำต่ออีกทีหนึ่งที่เหลือก็จะอาจจะปล่อยคลองปล่อยอะไรไปเพราะแถวนี้มันก็จะมีคลองมีอะไรเยอะเราก็ปล่อยไป
ตัวผู้ล้วนๆทุกคน
ตัวผู้ล้วนๆครับในถัง
ดู ไอ้ใหญ่ๆอย่างนั้น เพียบ ก่อนไปดูบ่อแล้วดูปลาก่อนเลยนะของคนอื่นเขาอาจจะถ่ายบ่อถ่ายนั่นมาก่อนผมมาถึงผมถ่ายให้ดูปลาก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปดูบ่อว่ามันโตมาอย่างไง โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะนี่ตัวนี้
ในลายไฟเลยตัวนี้ลายไฟ
โอ้ยตัวนี้ลายไฟ
เนี่ยตัวนี้ลายไฟตัวนี้ลูกค้าพวกต่างชาติชอบมากพวกมาเลนี่ชอบมากอย่างเงี้ยนะ
สวยจัดนะทุกคน
อันนี้ไฟ pattern เลยตัวเนี้ย ถ้าไปฟอร์มนะจะสวยกว่านี้สวยมาก ถ้าไปถ่ายขายเนี่ยปุ๊บเลยเนี่ย
<laughs> นี่เมื่อกี้ผมเห็นอย่างนี้เนี่ย
มาเลชอบ
หลากสีเหมือนกันตัวใหญ่ด้วย
นี่ยาวตัวยาวดี
ตัวยาวปลายักษ์เขาต้องเน้นตัวยาวๆใช่ไหม
ตัวยาวใช่ใช่โครงสร้างมันต้องยาวไว้ก่อน
ยาวใหญ่นะทุกคน
เนี่ยตะเกียบตะเกิบยาวเห็นไหม
พี่โชคเขาก็จะมีเขาเรียกว่าไงเทคนิคในการทำปลานะคนไม่ใช่ว่าได้พ่อแม่มาใหญ่แล้วเราจะมาทำแล้วลูกมันจะใหญ่ใช่ไหมพี่โชค
อันนี้มันเสีย ใช่ ใช่ใช่
มีค่อนข้างจะยากอยู่ละเอียดอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปคุยพี่โชคตรงบ่อเพาะ
ใช่ มันต้องดูพ่อแม่มันต้องดูมันก็ดูเครื่องมันก็เหมือนปลาเล็กแหละ มันก็ต้องดูเครื่องดูตะเกียบดูหางดูทรงอะไรดูกระทั่งก้านหางก้านหางมัน มันต้องยังไงก้านหางมันต้องเป็นยังไงยังไงยังไง
อ๋ออันนี้ก็มีคือม
ใช่นับช่องเลยทีเดียวก้านหางั
<laughs> นจะส่งผลต่อรุ่นลูกนะว่าลูกมันจะใหญ่หรือว่าจะไม่ใหญ่
ส่งผล ใช่
อันเนี้ย คือมันมีเทคนิคอยู่
แล้ว แล้วเครื่องมันจะหางหึงมันจะ แข็งแรงมันจะสวยมันจะ
ยิ่ง
ดีสวย
ก็คือปลายักษ์ตัวใหญ่แล้วสังเกตดูถ้าเราเห็นแบบ ตามตลาดถูกๆก็คือตัวใหญ่ก็จริงแต่เครื่องไม่ใหญ่นะแต่ถ้าเป็นปลาเกตอย่างนี้ก็คือตัวใหญ่ด้วยเครื่องใหญ่ด้วย
ใช่ ใช่ สีด้วยสีสันด้วย
สีด้วย นะ ที่ผมเห็นก็คือสีอะสวยไม่แพ้ปลาเล็กทุกคน
ใช่
แต่ความใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนะ โซนนี้ก็คือโอ้โห
ใหญ่
บิ๊กบึ้ม
อันนี้ยักษ์ยักษ์จริงตรงนี้โซนนี้ นี่ก็จะออกเป็นติดคอกนะ
อ๋อนี่เป็นเลือด นิโมคอปโอ้โหตัวอย่างใหญ่อะ
นี่ อันนี้ติดคอกหน่อยครับ ใหญ่ สียังมาไม่เต็ม
หลักๆก็จะเป็นหางสั้นที่เราดูอยู่ตอนนี้
ครับหางสั้น
หางยาว
หางยาว
ใหญ่ๆไปหมดนะทุกคนไม่ทันเหลือ <laughs> เราถ่าย
<laughs> ไม่ทันได้ไซส์
ไปหมดใช่ ไซส์คือไซส์ยังใหญ่ไม่เต็มที่ไปแล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยเอาเพื่อนเราสบาย เออ สบายถึงบ้านเรา
เนี่ย
รถคันเอาไง
ทีมงานล้วนๆนะ
อุ้ย
<laughs> อันนี้ประมาณถังตรงโซนนี้ประมาณกี่ใบฮะ
ลืม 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 โอ้โหมันแถวละ200กว่า2 4 6น่าจะพันกว่า
พันกว่าแล้วมีข้างในอีกทุกคน เยอะมาก
เนี่ยก็เปิดต้องขยายออกไปตรง
ข้างในจะเป็นปลารุ่นข้างในจะเป็นปลารุ่นที่เพิ่งขึ้นมาฟอร์ม
อ๋อพวกเอาขึ้นบอกไปดูนะว่าไอปลาที่เอาขึ้นมาเนี่ยไซส์ไหนนะก่อนที่มันจะใหญ่
เปิดต้องขยาย เป็น 2,000แล้วมั้งถึงไหม ไม่รู้กี่คันไม่ได้นับหลายพัน
อ๋อนี่ก็มี
2,000 แล้วมั้ง
หางยาวก็มี เรื่องหางยาวใช่
เป็นร้านไม่แข็งเนี่ย
อันนี้เขาใช้น้ำคลองในการเลี้ยงนะของฟาร์มพี่โชค
น้ำคลอง น้ำคลองมันใกล้คลอง
แต่มันมี ข้อดีข้อเสียเดี๋ยวถามพี่โชคเลยน้ำคลอง
อันนี้เป็น half เป็น copper half moon ยักษ์
คอปฮาร์ปโมนยักษ์ทุกคน ตัวยังใหญ่ น้ำคลองดียังไงครับพี่โชคต้องใช้น้ำคลองเลี้ยง
น้ำคลองมันก็คือมันก็ธรรมชาติของมันนะมันใกล้เคียงธรรมชาติของมันไง
ก็คือแร่ธาตุอะไรเงี้ยมันเยอะ
ปลาใช่ใช่ ปลามันชอบอยู่แล้วไอ้พวกน้ำคลองพวกอะไรเนี่ยมันก็คือธรรมชาติของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ดียังไงมันก็ดีกว่าน้ำประปา ใช่ไหมครับ
ก็คือแร่ธาตุอะไรมันเยอะกว่าอย่าง
ใช่
คลอรีนไม่มีด้วย
คอลีนไม่มีไม่ต้องมาห่วงเรื่องคอลีน
แต่ข้อเสียน้ำคลองก็คืออย่างฟาร์มพี่โชคเนี่ยเขาจะทำไร่ทำนาเยอะนะเวลาแบบเขาปล่อยน้ำจากนาที่มันมีสารเคมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่
จากยาที่เขาฉีดหญ้าฉีดอะไรเงี้ย
อืม
ลงไปคลองก็จะมีผลกระทบใน
ผลกระทบหน่อย
บางเวลา
ใช่
ก็จะทำให้ปลาป่วยบ้างอะไรบ้างแต่โดยรวมแล้วคือ น้ำมันมีผลต่อไซส์ปลานะครับการเลี้ยงดูแลทุกอย่างน้ำมีผลไม่แพ้อาหารเลยแหละผมบอกอย่างนี้ถ้าผมทำปลามานะ
ใช่มีผล ใช่
น้ำสำคัญเหมือนกันอีกอย่างนะ
สำคัญที่สุดน้ำนี่นะในการเลี้ยงปลา
น้ำดีใช่น้ำดีแร่ธาตุในน้ำดีปลาโตใหญ่เร็วมาก
ใช่ ใช่ สุขภาพมันก็จะดีไปด้วย
ใครที่มีปัญหากับน้ำอยู่ฝากเพื่อนๆนะที่ทำปลามาพักแล้วยังมีปัญหากับน้ำดันน้ำแล้วปลาป่วยบ่อยๆคลอรีนแรงๆนะแนะนำให้รีบแก้ไขนะ
อันนี้ก็
เพราะว่าปลามันจะไม่ใหญ่ให้เรานะพันธุกรรมพ่อแม่มาใหญ่ลูกปลาไปเจอปัญหาบ่อยๆเขาก็จะเกิดการ ป่วยบ่อยไม่กินอาหารบ่อยอะไรเงี้ยก็ซึมง่ายอะไรง่ายนะครับ
เนี่ยที่จะเอาขึ้นมาเนี่ย
ดูกันต่อ
ที่จะเอาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีสีประมาณนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยสีจะมาประมาณนี้แหละ
ก็คือไซส์ที่เขาขึ้นมาเนี่ยไซส์เท่ากับปลาเล็ก
เท่ากับปลาเล็กตัวใหญ่แล้ว
<laughs> ปลาเล็กตัวใหญ่ก็คือไซส์มาตรฐานปลาเล็กทุกคน 1.5 อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยขึ้นมาก็มีสีมีอะไรแล้วมาอยู่ในถังนี้ประมาณนานไหมโยกกว่าจะใหญ่
ใช่ ไม่อยู่ใน
ขึ้น
ก็
2 นิ้วกว่าอะไรเงี้ย
ขึ้นก็ได้ประมาณ4 เดือน
4 เดือน
จาก บ่อ2.5 เดือนใช่ไหม แล้วก็
อยู่ในบ่อ2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่งแล้วก็มาอยู่นี่อีก ก็ประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือน ก็ประมาณนี้บึบละก็บึบเหมือนตอนแรกที่ไปตรงนั้นแหละ
อ๋อ แต่ก็ว่าถ้าเอาใหญ่เต็มที่อะไรเงี้ยต้อง6-7 เดือนอะไรอย่างงี้คือใหญ่เลยใช่ไหม
โอ้อันนั้นก็แก่ละส่วนมากจะ <laughs> ส่วนมากจะอยู่ที่4 เดือน
อ๋อ4 เดือน
ส่วนมากจะอยู่ที่4 เดือนมันก็กำลังสวยละ กำลังสวย
เนี่ยโดยรวมนะครับเขาก็ คือถังล้วนๆอะทุกคน
อย่างล้วน
ไม่มีกระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่
<laughs>
ถังไซส์เดียวจบขึ้นฟอร์ม
ไปเดียวจบ
ดันน้ำประมาณ2 รอบขาย เดี๋ยวไปดูบ่อนะเดี๋ยวไปดูโซนบ่อไป นี่ฮะทุกคน โซนบ่อ <laughs> ดูโซนบ่อ นี่ บ่อด้านหน้าที่เห็นอยู่ฮะ ขนาด1.80 เมตรทุกคน ขนาด1.80 เมตรอันนี้ก็จะมีพวก ปลาเขาเรียกปลาที่นี่เขาเรียกปลาโหล ปลาโหลปลาอะไรเงี้ยขายปลาจำนวนนะครับเขาก็จะทำติดไว้อย่างเราจะเรียกปลากัดหม้อนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่อันนี้เขาไม่ได้ทำเชิงแบบกัดเก่งอะไรหรอกก็คือทำไว้ขายจำนวนอะไรเงี้ยแต่มันคือปลากัดหม้อ ดูดิน้ำดำหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นน้ำคลอง แต่ปลาแต่ละบ่อคือเยอะมาก
อย่าไปผักพลาดด้วยนะ เดี๋ยวเวลาให้อาหารไม่รู้
1.80 เมตรดูเอาจำนวน
น้ำมันเนี่ยเอาไว้ได้
โคตรเยอะทุกคน
ไม่รู้อ่ะเพื่อ
เขาจะลง ไอ้บ่อหนึ่งเนี่ยเขาจะเพาะปลาประมาณ สองคู่เต็มที่3 คู่นะ ในบ่อเนี่ยก็ไม่ต้องถามถึงจำนวนมันเยอะอยู่แล้วครับเดี๋ยวไปเดินดูทั่วๆกันบอก เนี่ยเป็นปลาโหลเหมือนกันหรือว่าปลาหม้อที่เขาทำไว้ขายจำนวนนะฮะ อันนี้เขาจะทำส่งตัวละ2-3 บาทนะฮะ
อ้าว
หลายบ่อเหมือนกันนะครับนี่ โอ้โห อลังการ นี้เดี๋ยวให้พี่โชคพาดู ระบบบ่อดีกว่าว่าเขาเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำยังไง
อ๋อนี่เลยอะดูบ่อว่างเลยดูบ่อที่มันเตี้ย
อันนี้น่าจะเป็นบ่ออนุบาลอันนี้น่าจะเป็นลูกปลาเล็กเกิด
บ่อลูกปลา บ่อลูกปลา
เดี๋ยวพี่โชคพาไปดูบ่อว่าง
ปุ๊บ ไม่ได้ดูไอ้นั่นไว้ว่า เวลาเขานั่นเขานั่นยังไง เนี่ย เวลาก็ถ่ายน้ำ นี่เขาจะมี
นี่ทุกคน
ท่อเขาจะวางท่อไว้ก่อนที่จะเท บ่อ เขาก็จะวางท่อไว้แล้วก็เวลาถ่ายน้ำก็จะดึงไอ้ตัวนี้
ก็คือเขาจะเอาท่อเนี้ยอุดไว้
อุดไว้
เหมือนเป็นสะดือทุกคน
ใช่
นะเราบอกว่าจะเหมือนที่ฟาร์มผมทำนั่นแหละ อันนี้เขาก็จะวางท่อไว้ก่อนเพราะว่าตัวบ่อนี้เขาทำกันเองนะฮะเขามีแบบนะ
แบบ
นี่ใช้แบบแล้วเขาก็ทำกันเอง
ใช้แบบ แล้วก็หล่อกันเอง
ใช่ปูนประมาณลูกครึ่งนะฮะที่ผมหาก็เวลาอย่างน้ำเยอะๆที่เราเห็นใช่ไหมเขาก็เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำก็จะดึงแต่ว่าบ่อใหญ่งี้ดีอยู่อย่างคือพี่โชคบอกว่าตั้งแต่เล็กยันโตเลยฮะคือถ้าไม่ป่วยไม่อะไรก็ยาวๆเลยใช่ไหมไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยฮะ
ยาวเลย ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ
ตั้งแต่เล็กยันโตเลยเพราะว่าบ่อมันใหญ่
มันคือข้อ ดีของบ่อใหญ่
ดูฮะ
ตรงนี้เขาก็ปล่อยลูกปลาไปแล้วสี่กระป๋อง
นี่ก็4กระป๋องก็ประมาณ 4คอกฮะ
อันนี้สี่คอก สี่คอกในเต็มเลยลูกปลา
แน่น นะเราอาจจะถ่ายไกลอาจจะมองไม่ค่อยเห็นลูกปลาอะไรแต่โตเร็วแน่นอนทุกคนบ่อใหญ่ขนาดนี้ ลูกปลาแป๊บเดียว
นี่ก็พาไปดูบ่อปลายักษ์ตรงนู้น มันมีบ่อปลายักษ์ตรงนี้
เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ
เดี๋ยวที่เขาไปนี่
นี่ โอ้โหน้ำโคตรดีทุกคน น้ำใสมาก อันนี้ได้ระบบนิเวศของไผ่น้ำ เข้าไปช่วยด้วย นี่ก็เป็นปลายักษ์พี่โชคเขาบอกว่าไซส์อย่างนี้ก็คือเอาขึ้นจริงๆเอาขึ้นได้หมดแล้วนะแต่ว่า อย่างคนที่ดูแลที่นี่นะครับที่เขาดูแลปลาโดยตรงเลยก็คือเขามีภารกิจต้องทำไร่ทำนาอะไรเงี้ยที่เขาเลือกทำเป็นบ่อใหญ่อะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำเลยก็เพราะว่า เขาต้องไปทำงานอย่างอื่นอะไรอย่างนี้นะก็จะไม่ได้ดูแลไปเต็มที่ฟาร์มนี้ก็จะเน้นส่วนใหญ่เป็นเน้นฟาร์มเป็นปลาจำนวนซะส่วนใหญ่นะปลาจำนวนกับปลาติดสีหลากสีแฟนซีอะไรอย่างนี้นะครับเขาไม่ได้ทำแบบว่า breed แบบจริงจังแบบ breed ถึงขั้นแบบคัดเกรดประกวดอะไรอย่างนี้นะก็คืออันนี้ทำแบบบ้านๆเลยคือตัวผู้พร้อมตัวเมียพร้อมจับคู่ผสมพันธุ์เลยครับแต่ตัวพี่โชคอันนั้นเป็นมือ breed นะพี่โชคเดี๋ยววันหลังเราจะไปเจาะลึกกับพี่โชคกันอีกเนาะอันนี้เป็นลูกฟาร์มของพี่โชคเขาที่พี่โชคเขาปลามาให้ทำนะที่ผมถามมาก็จะเน้น ขายส่งอย่างเดียวนะสำหรับฟาร์มนี้ มีลูกค้าเขาจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเอาประจำโอ้โหตัวใหญ่มาก นี่ดูดิอยู่ในบ่อ นี่เทียบนิ้วผมได้นะโอ้โหมันใหญ่กว่านิ้วผมอีก ใหญ่จริงนะทุกคน สีอาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่นะแต่ความสมบูรณ์ความใหญ่ สุดยอด น้ำก็จะมีน้ำเขียวมั่งน้ำแดงมั่ง นะเพราะว่ามันเป็นน้ำคลองนะทุกคน บ่อนี่เมื่อกี้ไม่ได้ถามพี่โชคว่ามีกี่บ่อแต่ให้ทุกคนดูโดยรวมแล้วกันเลยผมว่า น่าจะ100 อัพนะฮะ เห็นมันเยอะก็จริงนะแต่อย่าลืมนะครับทุกคนมันบ่อเกือบ2 เมตร นะ พี่โชคบอกปลายักษ์อยู่หลังๆนี่แหละ ส่วนใหญ่เขาจะไซส์แบบเท่าปลาเล็กเราอ่ะเขาจะเอาขึ้นหมดเพราะฉะนั้นสีมันยังไม่ค่อยเต็มเราก็จะไม่ได้เห็นแบบตัวใหญ่ๆที่มันอยู่คาบ่ออะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยมันคือปลายักษ์ทั้งหมดนะ ถ้าเป็นปลาเล็กก็คือไซส์มาตรฐานเราแหละพวกเนี้ยคือไซส์ขาย นี่พวกสีเต็มอะไรเงี้ยเขาเอาขึ้นไปหมดนะ นี่ก็ไซส์ประมาณ 1.4 1.5 ทุกคน ใหญ่ๆอย่างนั้น นี่เดินมาสุดนี่เลย นี่เปิดฟาร์มแรกนะก่อนนครสวรรค์เดี๋ยวผมไปดูฟาร์มอื่นต่อนะถ้าวันนี้ นะวันนี้ทันก็จะไปถ่ายนี่แหละชุดนี้เลย นะไปดูวิธีการเลี้ยงนะเพราะแถวนี้ฟาร์มค่อนข้างจะหลายฟาร์มโอ้ เยอะมาก โอเคประมาณนี้ทุกคนถ่ายกลับไป ให้ดูโดยรวม นี่ฮะ อาหารก็อย่างที่บอกครับเขาเช้าไรแดงนะพอบ่ายก็อาหารเม็ดในบ่อก็เหมือนกันนะ ให้กินเพราะว่าปลายักษ์เขาต้องการสารอาหารนะในการเติบโตให้มันใหญ่ อุ้ยลายไฟ ลายไฟสวยเลยอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา สวยเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเขาจะมาจับขึ้นไปอีกทีนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันฟาร์มหน้ากันต่อเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าจะพยายามลงให้เยอะนะครับไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่ปลาน้อย เดี๋ยวก็นี่แหละมาหาปลายักษ์ไปทำนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวจะหาลูกฟาร์มไปในตัวด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมัวรอปลาตัวเองเพาะเองอะไรอย่างงี้นะใครสนใจก็ เดี๋ยวเจอกันกับการขายปลายักษ์เจอกันแน่นอน นะนี่หา ขอดูวิธีผมขอศึกษาวิธีการเลี้ยงการเพาะพันธุ์อะไรก่อนเพราะว่าตั้งใจจะทำเองด้วยนะครับทำเองด้วยจะเน้นทำเป็นปลาเกรดอย่างเดียวสำหรับที่จะทำปลายักษ์นะก็จะเลือกแต่ ตัวที่เป็นปลาเกรดอย่างเดียวโอ้โหสายตาผมไม่ได้มองกล้องว่าเห็นในตัวนี้ นี่คู่ผู้เมียนี่สวยมากอันนี้ ผมไม่ได้ล้วงไม่สามารถล้วงมือลงไปได้นะฮะเพราะว่าไม่ใช่ฟาร์มตัวเองนะ มันเป็นมารยาทนะครับแล้วก็เป็นความปลอดภัยของปลาด้วยเพราะว่ามือเราเนี่ยอย่างยิ่งในยุคนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยมือเรา โดนแอลกอฮอล์บ้างยาโน่นยานี่บ้างนะฮะมันสกปรกนะมันไม่ดีต่อปลาถ้าเรามาล้วง จะเกิดความเสียหายยกบ่อได้นะ ไปลุยฟาร์มหน้าต่อครับผมสวัสดีครับ